โอ้ยได้ชายทางไกลไกลคันมีมอเตอร์ไซค์คือสิได้ไปไงยังนั่งที่ขึ้นมอไซค์อย่างย่ำอายแล่นไว้นั่งไกลไกลเอาหัวไหลเพียงหลังฟังเสียงมอเตอร์ไซค์ยำแล่นเบาลงสันผู้มานั้นยังไม่พอยังใส่โซ่ ใจเมื่อแต่เป็นใดต่างๆขั้นนังใดสอนไทยใช่นั่นเนี่ยใครอยากไปได้นางอุ่นตุ้นพิงอยากไปพิงข้างหลังนางน้ำได้อาย ข่าวไล่เขาว่าอายจองห้องที่รถใจงงเอาเสงให้ตายใครบ้างมาไม่มีลวดลายสมเป็นผู้ชายกาเก่งแข็งแรงเป็นชายหน้าอกสามศอกไอ้เก่งไม่หยอกเขาต้องออกแสดงเห็นไหมเขาดูเกลียวแกลงเห็นเขาแสดงเป็นเพราะเขาชำนาญเป็นไก่บ้านคือไปไว้มาไงเป็นไก่บ้านคือไปไว้มาไงรถยนต์ไหลอยู่ยี่ห้อที่นั่งนองหัวสนที่ดังโดนที่บุกไก่คนหน้ายันแต่มอเตอร์ข้าบ่ว่าเก่งได้แท้เราแน่ยิงแอมแสนเขาเพราะรถของเราแน่วิ่งได้สบายไม่เสียน้ำมันมากมายรถเราไม่ใหญ่ขี่ได้สองคน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่มันไปตามท้องถนนคือใครเขาบ่นเราไม่สนใจ ขี่ไปแยกโค้งอันตรายของไอ้พี่ชายผ่อนเครื่องเร็วไว เหนื่อยนักหยุดพักเรื่อยไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินลมชมวิวสายลมวิวแล้วเวลารถแล่นสายลมวิวแล้วลารถแล่นไอจะเพ่นดูหน้านั่งนองข้างหลังนั่งใกล้ๆไปยามยาดีหลายเธอก็ท้อใจหักผู้ใดยังว่างอากับนางป้อจะใส่มีผมนางสิยอมเป็นเมียคันให้แก้วคำหมื่นมีความสุขราบรื่นอันใบหนังวังนั่งไกลพอคนใจแข็งก็เราแต่งงานไปพอดี เรียกไปตามอารมณ์เรามีเชื่อฟังเรานี่ก็มีไม่กีดกันเห็นพี่ขี่ไปโกโก้เมื่อยามขี่เชยก็สวนกันสตาร์ทแล้วถึงไหนถึงกันได้เป็นแฟนฉันจะรักจนขาดใจสนหรือไม่ไอ้นุ่มมอเตอร์ไซค์ใส่แพงนักเดียวสนหรือไม่ไอ้นุ่มมอเตอร์ไซค์ผู้ใดบ้างนักเดียวมีใจเดียวหากแท้ที่ขอร้องแต่งงานไอ้ผู้นั้นเขาจะอยู่ห่างใจไอ้ผู้นั้นถ้าจะรู้บัดอ่างปานใดขันมีมอเตอร์ไซค์ขี่ไปก็ยังไหวขี่ไปก็ยังไหว
อ๋อ หวัดดีบอกคลี่โลกของพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อจ๋า
อ๋อ มากก็ดีละดีแล้ว พ่อมีเรื่องขัดข้องหมองใจกับไอ้แหวนอยู่นี่
มีหยังค่ะพ่อ มีหยังค่ะพ่อ
เครียดให้มันคักๆ นี่แหละบักแผน
เครียดอีหยังค่ะพ่อ
เครียดให้มันใส่มันไปบนบินศีรษะมันบ่ไป มันกลับมาท้าทายกับพ่อวาง หันว่าเนี่ยเก่งมาสู้กันทีละ ต่อถูกกระยางลูกอกสามศอก มา ชื่อตาสร้างห่างทำแม่พ่อก็บ่ชั่วมาเฮือนนั่น เครียดให้มันหลายเหลือเกิน แต่ก่อนเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณมันอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเบิดแล้ว คุณงามความดี เวลานี้พ่อเครียดไอ้แผนไหน อยากให้บัวคีที่ฆ่าขุนแผน บัวคีทำได้ระหว่างขุนแผนกับพ่อนี่ บัวคีฮักไผ ให้พ่อขอถามแน่เถาะ
อ้าวพ่อ ก็พ่อเลี้ยงมาพาใหญ่ บัวคีก็ฮักพ่อนั่นแหละ
พ่อ
หลายกว่า
พ่อฮัก
แผน พี่แผนกับ
บัวคีฮักพ่อ
จ้า
แต่ว่าหากบัวคีฮักพ่อ บัวคีสิทำได้บ่
ทำหยังค่ะ
อยากให้บัวคีนี่นะ เอายาพิษให้ขุนแผนกิน ฆ่ามันตายมาราบคาบไปใส่ บัวคีทำได้บ่
อ้าวพ่อจ๋า คือสิว่าจังซั่น แต่ก่อนพ่อคือสิว่าให้บัวคีนี่ฮักขุนแผน เปรียบเสมือนดังพี่ร่วมน้อง ท้องร่วมไส้นี่ มื้อนี้พ่อคือสิให้บัวคีฆ่าพี่แผนค่ะพ่อ
เอา ตะกี้มันตะกี้
พี่แผน
เดี๋ยวนี้มันตาหอย
โอ้ย
ระหว่างบัวคีกับพ่อ บัวคีฮักไผก่อน พูดมาคำเดียว
ก็ฮักพี่แผนอยู่อะ
ฮักพี่แผนก็บ่ได้ อยากพ่อ เอาระหว่างขุนแผนกับคุณพ่อ บัวคีที่ฮัก บอกมาคำเดียว
หนูก็ฮักพ่อแล้ว พ่อเลี้ยงมาพาใหญ่ค่ะ
บัวคีฮักพ่อ ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่ ถ้าหากว่าบัวคีฮักพ่อจริง บัวคีที่ฆ่าขุนแผนได้บ่ บ่เฮ็ดยากครับ บ่ยาก บ่ยาก บ่ยาก
บ่ยากค่ะ ได้ค่ะพ่อ เพราะว่าบัวคีฮักพ่อหลายกว่าพี่
เมื่อเวลาขุนแผนได้ทำอาหารน่ะ ไอ้บัวคีเนี่ยเอายาพิษให้ขุนแผนกิน ฆ่ามันตายราบคาบไปซะ
เอาจังซั่นบ่ค่ะ
โอ้ย ง่ายๆ ลูก บัวคีได้ก็ง่ายนิดเดียว ตัดปัญหา บัวคี
บัวคีก็สิตามใจพ่อ
พ่อจะไปรอคอยฟังข่าวบัวคีนะลูกนะ
ค่ะ
ทำให้มันสำเร็จเด้
ค่ะ
ถ้าว่าบ่ทำสำเร็จคือบัวคีบ่ฮักพ่อจริง แน่นอน เอา
ค่ะ
ตอนนี้ให้บัวคีจัดการฆ่าขุนแผนตอนนี้
จ้า
พ่อจะไปพักผ่อน โอ้ย เว้า
สบายใจได้เลยค่ะพ่อจ๋า เดี๋ยวบัวคีจัดการเองค่ะ เอาล่ะท่านผู้ฟัง บัวคีก็บ่อยากฆ่าอันขุนแผนปานใด แต่ว่าบัวคีก็ต้องทำตามพ่อ เอาละ มื้อนี้บัวคีสิไปจัดแจงแต่งอาหารให้พี่แผนกิน แล้วก็โรยยาพิษให้พี่แผนมากิน แล้วก็ตายซักเด่นๆ เลยนะคะ ละพร้อมแต่นางมาแล้วสิจัดแจงพอสนางเอ้ย ละจังว่าขุนแผนเอ้ย ให้พี่กินซะเด้อ ละจังว่าขุนแผนอ้ายมากินดินดันดัน ละให้มันสักคันดันดันเอ้ย คันไปบ้าน เพิ่นบ่คันนานวลนายเอ้ย เอ้ยน้อยละนา
บ่เดิน บ่เดิน บ่ได้เดิน